สวัสดีครับ พอผมป๊อปเสียบครับมื้อนี้พามา เบิ่งรถ Yamaha R15 ครับผม มาที่แรกมาโดยอาการสตาร์ทบ่ติดนะครับ ไปซ่อมมาแต่ที่อื่นนะครับ ที่นี่เฮ็ดติดแล้วนะครับ แต่ว่าน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ น้ำมันเครื่องเหลือนิดนึงนะครับ เฮ็ดติดแล้วอืมติดสตาร์ทให้ฟังเสียง นี่นะครับสตาร์ทติดแล้ว แต่ว่าเครื่องดังนะครับ ดังแห้งนะครับ ติดแล้ว ปกติเลย ทีนี้ก็จะสั่งให้เฮ็ดเครื่องพร้อมนะครับ เอาเลยสิมาเฮ็ดเครื่องนะครับ เดี๋ยว สิได้รื้อเครื่องนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่เดี๋ยวสิถอดหม้อน้ำถอดท่อนะครับ ถอดท่อถอดถังน้ำมันออก แต่ว่าสิบ่ได้ถอดในเมืองนะครับ เดี๋ยวสิตัดภาพมาตอน ถอดหม้อน้ำถอดท่อ พวกสายอิหยังออก ถังน้ำมันออกนะครับ เดี๋ยวตัดภาพมาตอนถอดพวกนี้แล้วเลยครับท้ายน้ำออกก่อนพอดีมารื้อเครื่องชุดบนนะครับ เพราะว่ามันเสียงดังนะครับ น้ำมันเครื่องแห้ง นี่ครับสภาพรถ หนักมากนะครับ เอา เอาตัดภาพมาเพราะว่าท้ายทำเองนะครับว่ามีมือกล่องนะครับ เดี๋ยวผมถอดหม้อน้ำถอดท่อนะครับท้ายน้ำออกถอดถังน้ำมันออกแล้วตัดภาพมาตอนรื้อ ชุดหัวเลยครับผม มาครับต่อเลยครับ หลังจากเข้า มั่งถังน้ำมันออกนะครับ แล้วก็ถอดหม้อน้ำถอดท่อนะครับ ที่เขาก็มามั่ง ชุดหัวนะครับ นี่เขาค่ายไว้แล้วครับ เบอร์แปดนะครับสามตัวนี่ เพราะว่าปั๊มน้ำเขาสีเบอร์เกียวนะครับเขาบริถอด มาเบอร์แปดสามตัวนะครับ นี่เขาค่ายไว้แล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็วต่อการถ่ายทำนะครับ น็อตตัวเงาตัวหนึ่งนะครับเบอร์แปด นี่ครับดึงออกเลย เห็น โซลารินนะครับมาแล้วก็หมุนตัวนี้ครับหมุนมาร์ก มาร์กตรงนี่เบื้องขีดอยู่นี่เขาหมุนไว้เรียบร้อยมาร์กตรงนะครับ ที่นี่ก็ เบอร์แปดครับแนวกดโซ่ครับ ตัวตั้งโซ่นะครับ เบอร์แปด เพื่อความเดินเร็วค่ายไว้เรียบร้อยนะครับไว้ต่อการถ่ายทำนะครับ มาด้วยอาการน้ำมันเครื่องแห้งเครื่องดังนะครับถ้ามึงลื้อออกเรา อันใดมันดีพังเนี่ยนะครับ ตัวกดโซ่ตัวตั้งโซ่แล้วลิ้น ตัวกดโซ่นะครับ น็อตเบอร์แปดที่กันครับผม ออกมาแล้ว น็อตเบอร์แปดสองตัวครับ ไว้ก่อน นี่นี่ครับ เบอร์สิบสองครับ เบอร์สิบสอง เห็นบอกไก่บอก ถอดโซ่ออกนะครับ ต้องระวังนิดนึงครับเดี๋ยว ตัว เตะตัวรถกำลังอัดเดี๋ยวเดี๋ยวมันหล่นครับผม นี่นะครับออกมาแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวมันหล่น อ้าวโซ่หล่นลงไปครับ ว่าเป็นยัง นี่ครับออกมาแล้ว นี่หกเหลี่ยมครับผม หกเหลี่ยมสองตัวนี้ ค่ายไว้ เอาค่ายไว้เรียบร้อยนะครับ ค่ายออกนิดนึง แล้วก็นี้ครับ เบอร์แปดครับคันฝา ฝาครอบ ฝาครอบว่าวนะครับ เบอร์แปดนะครับ เป็นเบอร์แปดหาตัวนะครับเป็นตัวสั่นนะครับ เห็นปะ นี่นะครับ ตัวสั่นหาตัวนะครับ อาจจะมีแหวนอยู่ตัวหนึ่ง นะครับ ถอดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าติดโค้งติดนี่นะครับ นี่นะครับ อืมฝาขอบว่าวออกมา มาหาตัวนะครับ นี่เขาก็มาขันนี่ครับข้อหลีดข้อหลีดนะครับ ข้อหลีดกับเบอร์แปดที่กันนะครับ ข้อหลีดกับเบอร์แปดที่กัน เบอร์แปดสองตัวนะครับข้อหลีด เรียบร้อยที่นี่เข้ากับมานี่ครับหกเหลี่ยมสองตัวนี่แล้วก็ที่ห้าเมืองทางเทิง นะครับ แล้วก็เบอร์ น่าจะเบอร์สิบสองนะครับ เบอร์สิบสองสี่ตัวนะครับนี่ ขันฝานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพไปตอนขันเสร็จเลยครับ มาครับเอาค่ายเรียบร้อย หกเหลี่ยมสองตัวนะครับตัวยาวกลางเสื้อ นี่ลูกขึ้นไปมือทางบนนี่ครับแล้วก็ ข้อหลีดตัวนี้นะครับ เอาค่ายแล้วแล้วก็น็อตเบอร์สิบสี่นะครับ เบอร์สิบสี่นะครับ หอยอยู่นี่นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ ค่ายเรียบร้อยแล้วก็ที่นี่กันนี้ครับน็อตขันฝาครับ สี่ตัว เป็นน็อต น็อตเบอร์สิบสองนะครับ ออกยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าพื้นที่ แคบนะครับ นี่นะครับน็อตตัวย่างนะครับ เราจะทุลักทุเลนิดนึงนิดหน่อย นี่นะครับ นี่แหวน ที่เราก็เอาฝาครับไปเมืองทางมือกันเลย ตัวนี้มันถอดไม่ได้นะครับมันติด มันติดโค้งนะครับ เดี๋ยวเอากระโยกขึ้นมานิดหน่อย นี่นะครับ ติดนิดนึงครับ สักครู่ครับผม ทุลักทุเลนิดหน่อย นี่นะครับ ทุลักทุเลนิดนึงนะครับ ออกมาแล้วแต่ว่าก็ออกได้คือเก่า ฝาออกมาแล้วนะครับ นี่ ฝาออกมาแล้ว ที่ใส่อยู่ไหนหมด ตั้งไว้ก่อน เกณฑ์นะครับ สะพาน กดโซ่ โซ่เลยเฮียครับว่าเป็นยังครับเดี๋ยวค่อย สะพานกดสะพานโซ่นะครับ โอ้ โหนี่ครับมามึง เดี๋ยวเห็นมึง โซ่ตกลงไป อืม นี่เป็นยัง เดี๋ยวไป นี่ครับมึงรวม โอ้โห เดี๋ยวถอดอันนี้ ติดเลยนะครับนี่ อ่ะที่มันดังนะครับนี่เห็นปะ ลายปะ น่าจะติดกันปะเนาะ นี่ครับเสื้อสูบ นี่แหละน้ำมันเครื่องแห้ง โอ้โห นี่ แต่ข้างล่างก็ติดครับ ข้างบนก็ติดนะครับ นี่ข้างบน อันนี้ข้างล่างนี่มึงลูก ลาย ลูกลายเลยนะครับ ขี่มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นี่แหละเป็นจังซี่แหละ บูทเท่ากับถอดออกมานะครับ บูทถอดออกมา นี่ถอดลูกสูบมึงลูกสูบจะ ติดบ่สลักจะติดที่นี่บ่ ผ่านะครับผ่าห้องไว้ก่อนกันจิบนะครับ กันจิบกระเด็นเข้าเครื่องนะครับ กัน จิบ กระเด็นนะครับถอดได้บ่เนาะ ตายค่ากันหรอบ่ อือหือน่าจะ ติดกันเอ็ดแปดครับผม เพราะว่านี่ที่บอกว่าละ เดี๋ยว รู้ว่า สิมาบ่นะมึงก่อน อ่าได้อยู่ครับได้อยู่ นึกว่าตายค่ากัน เพราะว่าน้ำมันเครื่องแห้งคิดว่ามันละลายใส่กันนะครับ นี่ได้อยู่ครับลายนิดหน่อย สลักลายนิดหน่อยแต่ลูกสูบไปเลย หลวมบัว แต่ข้างบนจะติดหลายกว่านะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผมสำหรับการ นี่แหละที่มันดังนะครับ ที่ที่รถสตาร์ทแล้วมันดัง เกิดจากลูกสูบไล่นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการ รื้อชุดหัว Yamaha R สิบห้า นะครับ Yamaha R สิบห้า นะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็ที่ฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนประกอบนะครับผม สวัสดีครับ